กระบวนการ Telemedicine for 1st visit การบำบัดรักษา สืบเนื่องมาจากการส่งตัวจำเลยไปสถานพยาบาลยาเสพติดเพื่อเข้ารับการบำบัดรักษา ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา 168 ประสบปัญหาจำเลยไม่ไปสถานพยาบาลตามที่ศาลกำหนดในครั้งแรก ไม่ผ่านการบำบัดรักษาหรือมีความเสี่ยงจะกระทำผิดซ้ำ ศาลแขวงเชียงดาวจึงร่วมกับโรงพยาบาลเชียงดาว พัฒนาระบบภายในด้านธุรการคดีภายใต้กรอบแนวทางของสำนักงานศาลยุติธรรมหาแนวทางลดขั้นตอนกระบวนการและสร้างแรงจูงใจให้จำเลยเข้ารับการบำบัด ด้วยกระบวนการ Telemedicine for 1st visit การบำบัดรักษาผ่านระบบซูม ดังนี้ 1. พนักงานอัยการส่งฟ้องคดีข้อหาเสพยาเสพติดและการมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดเพื่อเสพ 2. มอบหมายให้นักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์สร้างแรงจูงใจในเชิงบวกแก่จำเลยให้เห็นถึงขั้นตอนในการบำบัดรักษาและประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้ารับการบำบัดรักษาและคัดกรองเบื้องต้นตามแบบฟอร์ม 3. จำเลยสมัครใจบำบัด ศาลจึงมีคำสั่งส่งจำเลยเข้ารับการบำบัดณโรงพยาบาลเชียงดาว 4. นักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์ทำประวัติส่วนบุคคลชั่งน้ำหนักวัดความดันพร้อมทั้งประเมินตามแบบคัดกรองและส่งต่อผู้ป่วยที่ใช้ยาและสารเสพติด 5. ส่งข้อมูลผู้รับบริการ ชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประชาชนเพื่อลงทะเบียนทำเวชระเบียนผู้ป่วยใหม่ของโรงพยาบาลเชียงดาว 6. จำเลยผู้รับบริการนักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์ศาลแขวงเชียงดาวร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเชียงดาวเริ่มกระบวนการผ่านระบบซูม โดยสอบประวัติตามแบบรายงานตัวก่อนเข้ารับการบำบัดรักษาผู้ใช้ยาเสพติดเพื่อทราบผลการประเมินเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลการใช้สารเสพติด การประเมินสภาพจิตใจก่อนเข้ารับการบำบัด การประเมินความเสี่ยงในการทำร้ายตนเอง ประเมินพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรง เพื่อสรุปผลการให้คำปรึกษาและนัดหมายให้เข้ารับการบำบัดในครั้งถัดไป 7. เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเชียงดาวส่งเอกสารแบบรายงานตัวและใบนัดของโรงพยาบาลทางอีเมล เพื่อให้เจ้าหน้าที่ศาลแขวงเชียงดาวจัดพิมพ์ให้จำเลยและลงลายมือชื่อรับทราบการบำบัด 8. จำเลยผู้รับบริการเข้ารับการบำบัดณโรงพยาบาลเชียงดาวตามกระบวนการบำบัดต่อไป หลังจากดำเนินการแล้วระยะหนึ่งศาลแขวงเชียงดาวร่วมกับโรงพยาบาลเชียงดาวประชุมติดตามผลการดำเนินกระบวนการ Telemedicine for 1st visit เพื่อปรับปรุงแก้ไขกระบวนการทำงานร่วมกันหลังจากได้ดำเนินการแล้ว และหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งต่อยอดการดำเนินกระบวนการ Telemedicine for 1st visit ไปยังโรงพยาบาลแม่แตงซึ่งเป็นสถานพยาบาลในพื้นที่เขตอำนาจของศาลแขวงเชียงดาว
ท่านคิดว่ากระบวนการ Telemedicine for 1st visit การบำบัดรักษามีประโยชน์ต่อโรงพยาบาลเชียงดาวอย่างไร
สวัสดีครับนายแพทย์พิสิทธิ์ วุฒิอายุผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงดาวสำหรับโครงการ Telemedicine มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อโรงพยาบาลเป็นอย่างยิ่งครับ เพิ่มอัตราการเข้าถึงบริการและโอกาสการเข้ารับการบำบัดอย่างต่อเนื่อง ลดการทำงานซ้ำซ้อนสำหรับคุณค่าที่เกิดขึ้นกับผู้รับการบำบัดนะครับทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงได้ง่าย เพิ่มความคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ระบบบำบัดและการนัดอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางค่าใช้จ่าย ซึ่งเหมาะกับอำเภอเชียงดาว ซึ่งมีพื้นที่กว้างมาก และบางชุมชนห่างไกล มีความยากลำบากในการเดินทาง
ท่านคิดว่ากระบวนการ Telemedicine for 1st visit การบำบัดรักษามีประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานของท่านอย่างไร
การยืนยันตัวตนของผู้รับบริการนะคะ ซึ่ง ในการสัมภาษณ์ เราจะเห็นว่าก่อนที่ประวัติที่ส่งมาจากศาลนะคะ จะมีการส่งบัตรประชาชน แล้วก็ยืนยันโดยผ่านการใช้ telemedicine เนี่ยนะคะ ทำให้เราทราบใบหน้าที่แท้จริง ซึ่งตรงกับบัตรประชาชนของผู้รับบริการค่ะ
ทำให้เห็นถึงผลประโยชน์มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลด ระยะเวลาในการรอคอยนะคะ การส่งต่อข้อมูลที่ มีความครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกไปจนถึงผู้รับการบำบัด แล้วก็ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยค่ะ
ประโยชน์ในการที่ทำให้เราเนี่ยได้เก็บข้อมูลได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถติดตามผู้ใช้บริการของเราที่เข้าสู่กระบวนการบำบัดค่ะแล้วก็ มีในส่วนของทีมวิชาชีพจากโรงพยาบาลที่มาช่วยประเมินในส่วนของข้อมูลประเมินเคสของเราค่ะที่นอกเหนือจากที่คลินิกของเราประเมินค่ะ
มีส่วนช่วยให้เจ้าหน้าที่คลินิกจิตสังคมนะครับได้มีเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขเข้ามามีส่วนร่วมในการร่วมคัดกรองประเมินเคสร่วมกันเป็นการส่งเสริมความเชื่อมั่นและมาตรฐานให้กับคลินิกจิตสังคมเพิ่มเติม
ท่านคิดว่ากระบวนการ Telemedicine for 1st visit การบำบัดรักษามีประโยชน์ต่อผู้ป่วยผู้เข้ารับการบำบัดอย่างไร
การนี้ทำให้ เดินทางได้สะดวกรวดเร็วลดค่าใช้จ่าย ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆที่เขาเข้าใจเรา ช่วยรักษาบำบัด ให้กลับมา เป็นปกติครับ
กระบวนการ Telemedicine for 1st visit เป็นการให้คำปรึกษาเชิงรุกลดระยะเวลาและขั้นตอนการให้บริการแก่ประชาชน โดยถือการแก้ไขปัญหาตามความต้องการของผู้รับบริการ หรือจำเลยที่เกี่ยวข้องกับข้อหายาเสพติดเป็นสำคัญ อันเป็นการสร้างแรงจูงใจให้จำเลยเข้ารับการบำบัดรักษาและปฏิบัติครบถ้วนตามเงื่อนไขของแผนการบำบัดรักษาของโรงพยาบาล หากผลการบำบัดรักษาเป็นที่น่าพอใจ ศาลสามารถมีคำสั่งยุติคดีได้ สนับสนุนให้จำเลยไม่กระทำผิดซ้ำหรือไม่ก่อเหตุร้ายที่รุนแรงด้วยการนำเอาเทคโนโลยีมาสนับสนุนการปฏิบัติงานเพื่อลดขั้นตอนลดระยะเวลาลดภาระในการปฏิบัติงานของบุคลากรเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไป ศาลแขวงเชียงดาว บริการด้วยใจ ใส่ใจทุกปัญหา มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้าเทคโนโลยี